ขวดขาด ติดผักตบนะครับโดนขวดอยู่ ยิง test ระบบ ให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็น กำคอนะครับ กำคอปืนศูนย์นะครับ ปิดท้ายสแตนเลสใส่หูกระวินนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จก็เลยมา test ให้ดูนะครับหูกระวินก็หมุนได้เหมือนเดิมนะครับ safe ข้างนะครับ โก่งไกก็พยายามปรับให้ ไม่ใหญ่มากนะครับให้เข้ากับรูปทรงมากที่สุดนะครับ หูกระวินนะครับ ใส่ที่ประกบปีกด้วยนะครับ ปีกห้าสิบห้าลำนี้ชักเท่าไหร่ไม่แน่ใจ น่าจะเจ็ดสิบนะครับ ต้องวัดดูลืมแล้วหลายกระบอกจัด ไม้กระพี้เขาควายทั้งลำนะครับ เป็นปืน ยิงซ้ายนะครับเจ้าของ ยิงซ้ายเนาะมันเป็น safe ข้างซ้ายนะครับ มันจะอยู่ตรงกันข้ามกับ safe ขวาปกติเนาะ ประกอบเสร็จก็จะมา test ให้ดูแบบนี้เรื่อยๆนะครับ test ให้ดูทุกลำนะครับ การทำงานทำ เสร็จก็คือ test ให้ดูทุกลำนะครับ ส่วนทำสีเก็บงานเสร็จก็ค่อยส่งงานอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ test นะครับ โอเคครับผมช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาก็ มา test ให้ดูเฉยๆครับฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามตามดูไปเรื่อยๆครับ